วัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่รักและชื่นชอบบอนสี ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอยังคงอยู่ที่ เค เค Wing My Garden หรือถ้าจะให้เรียกให้ถูกต้องก็คือร้านขายต้นไม้ของ เค เค Wing และวันนี้เราจะได้พบกับน้องบุศย์ เป็นคนรุ่นใหม่ที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่จับมือกับคุณหวิงและคุณดิวนะครับ มาเปิดร้านบอนสีไม้ด่าง ที่จังหวัดอุดรธานีบนถนนที่มุ่งหน้าจากอุดรธานีไปหนองคายแล้วก็ข้ามไปเวียงจันทร์นะครับ ความน่าสนใจของตอนนี้อยู่ที่เราจะได้เจอกับน้องบุศย์ ที่เป็นคนรุ่นใหม่สนใจมาปลูกเลี้ยงบอนสีจากคนไม่เคยรักและชื่นชอบต้นไม้เลย มีความสามารถในการสะสมบอนสี ระดับ rare item หรือเป็นต้นไม้บอนสีที่หายากอยู่ในมือ แล้วมารู้จักกับคุณดิวได้อย่างไร แล้วก็พัฒนาฝีมือ มาจนเป็นแม่ค้าที่รู้จักในวงการ แล้วนอกจากนั้น ที่สำคัญก็คือเป็นกรรมการในการตัดสินการประกวดบอนสี หลายหลายเวทีคลิปนี้ยาว ยี่สิบ กว่านาทีเลยนะครับ ดูแล้วได้แรงบันดาลใจว่าคนรุ่นใหม่เขารักและชื่นชอบต้นไม้ จนกลายมาเป็นมืออาชีพเบอร์ต้นๆอย่างไรไปดูกันครับ
ผมรู้จักกับน้องบุตรในว่าผมอะเมื่อสามปีที่แล้วอะครับ
อืม
ผมมาไปซื้อ บอนสีต้นแรกอะ
ครับ
กับน้องบุตร
อ่า
แล้วน้องอะตอนนั้นอะตอนตอนที่ซื้อ
อืมอืม
ที่ติดต่อไปถามน้องเขาอะก็คือจะไป
ครับ
ซื้อพวกเศรษฐีพันล้านเพชรเจ็ดสีไงครับซึ่งถ้านับ
ครับ ครับ
เศรษฐีพันล้านกับเพชรเจ็ดสีเมื่อสามปีที่แล้วเป็นไม้ที่ถือว่าเป็นไม้แรมากของของบอนสีก็ว่าได้เลย
มีคน ครอบครองอยู่น้อย
ใช่มันเป็นมันเป็นไม้ด่างตัวแรกๆที่ไม้ด่างขาวตัวแรกๆที่มันออกมา
เดี๋ยวนะ
ครับ
คนที่จะมีบอนสีประเภทที่แบบแรๆมากๆนี่ จะต้องเป็นรังบอนที่อยู่มานานพอสมควร
ใช่ครับ
ผมดูหน้าน้องบุตรนี่ไม่น่าจะ
น้องเขาไม่มีรังน้องเขาเลี้ยงบอนสีบนคอนโด
ไม่มี
เฮ้ย
แต่น้องเขาเข้ามาในช่วงที่บอนคือเราอะเข้ามาพร้อมๆกัน
ช่วงโควิดค่ะ
ในช่วง ช่วงโควิดช่วงนั้นบอนสีก็อยู่ประมาณนี้แหละ
เลอ
ราคาประมาณนี้ เออ
เลี้ยงอยู่บนคอนโด
ใช่เลี้ยงบนคอนโด
ใช่
ตายแล้ว คนมีบ้านเดี่ยวนี่ต้องคิดหนักๆนะเออ
ใช่ใช่
เลี้ยงอยู่บนข้างหลังคอนโด
ใช่ค่ะคือข้างหลังคอนโดมันจะมีระเบียงหนูก็เลยทำตู้เป็นสองชั้นเพื่อที่จะไว้ไม้
อืม ทำตู้อีกต่างหาก
ชอบใบอะค่ะก็คือชอบเขาเหมือนมีหลายใบมีลายมีด่างมีสีใช่ค่ะ
อ่าแบบนี้นะ อ่า น้องบุตรนี่คือต้นอะไรครับ
อันเนี้ยเป็นสีเจริญกรุงแต่จริงๆเริ่มแรกที่หนูชอบบอนสีเพราะว่าหนูเห็นต้นที่เขาใบเป็นรูปหัวใจ
อื
หนูก็เลยชอบค่ะแล้วหนูก็เลยหาไปเรื่อยๆ
ม ครับ เคยชอบต้นไม้มาก่อนไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เคย
ไม่ปลูกไม่ดู <laughs> ไม่จับไม่เลยค่ะ
อ่า แต่ต้นไม้ที่เอฟต้นแรกคือ
เอ่อเทียบต้นแรกคือสาวน้อยป่าแป้งค่ะ
อ๋อ ไม้ครูของใครหลายๆคน
<laughs>
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาเจอบอนสียังไง
ก็หาในกลุ่มอะค่ะหาไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตามงานต้นไม้ค่ะ
อืมเป็นคนรุ่นใหม่ที่ชอบบอนสี และขนาดว่าเป็นต้นทางที่ คุณดิวได้บอนสีมาด้วย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
ตอนแรกอะหนูยังไม่ได้ผ่าก็คือแบ่งขายแค่บางต้นแล้วก็
ครับ
จริงๆต้องบอกตามตรงว่าขายให้แค่บางคนในช่วงแรกเพราะหนูรู้สึกว่า กลัวคนที่เขาได้ไปแล้วเขาจะไม่รักอะค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อแสดงว่า
หนูว่าไม่ได้เป็นเริ่มจากไม่เป็นแม่ค้าตั้งแต่แรกคือเลี้ยงแล้วรักแล้วรู้สึก
นอกจากจะขาย อ่า แสดงว่าคุณดิวติดต่อมาว่าจะซื้อก็ไปดูโปรไฟล์เขาอีก
ใช่ ก็ดูค่ะ
ใช่
โอ้โหเป็น
ผมว่า
ก็คุยค่ะ
แม่ค้าที่เลือกลูกค้าเออ
ใช่ใช่
ก็คุยกันนานพอสมควรค่ะ
คุยยังไงเขาสกรีนคุณดิวยังไงครับ
หนูก็
แล้ว
ถามถามปกติ
ก็ ทักไปถามผมมาทักไปถามเลยคือตอนนั้นน่ะเศรษฐีพันล้านกับเพชรเจ็ดสีมันเป็นไม้ที่
อ่า อ่า
ใช่ไม่ใช่สิ
สมควรที่จะมีของคนเล่นคือผมอะเก็บไม้ธรรมดาไปแล้ว
ครับ
พวก สาวน้อยปะแป้งพระนครมันก็จะเป็นเลเวลของการการเก็บไม้ทีนี้ผมก็จะเริ่มมาเอาไม้ด่าง
เป็น
เออก็ก็ดูเราก็ดูในกลุ่มว่าใครมีการโพสต์ไม้ด่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอ้ย inbox ไปถามน้องเขาเออก็ถามว่ามีใบอะไรเงี้ยก็คุย
ครับ
คุยกันสักพักอ่ะน้องเขาถึงจะยอมปล่อยไม้มาให้
โอ้โห
ตอนนั้นผมได้มาสองต้นอ่ะ
เล่นตัวอีกไหมคุณนะ
ใช่ จริงๆลักษณะคล้ายๆพวกเราเหมือนกัน
อ๋อ
เค เค Wing My Garden ก็เหมือนกัน
กลัวเอาไปแล้ว
ครับ
คือเราก็ไม่ได้ให้ทุกคนเพราะบางคน
ตายค่ะ ใช่
บอกว่าผมมีเงินจะซื้อนี่อันนี้คือเราเอาจริงๆนะเราไม่ได้หยิงนะแต่เราก็จะไม่ให้
อ่า อ่า
อืมเราก็จะไม่ให้
เงินน่ะอยากได้อยู่แต่กลัวว่าต้นไม้เรามันจะไปสู่ขิตอยู่ในมือเขา
ใช่ครับ ใช่
อ่า
เราก็ไม้ทุกต้นนะก็ฟูมฟักแหละเอาจริงๆอ่ะพูดถึงอ่ะเราค่อนข้างรักทุกต้นครับฟูมฟักดีเราไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ว่าจะแบบนั้น
ท่านใดที่เป็นมือใหม่รักต้นไม้แต่มีเงินนะท่านต้องอย่าบุ่มบาม
ครับ
ถ้าอยากได้ไม้ดีเพราะบางคนไม่ขายจริงๆครับเพราะว่าเราดูแล้วไปถึงก็ตาย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช่
เนาะ เอาไม่แต่แค่อะไรนะแค่ผมขับรถผ่านแล้วก็มีต้นไม้ยืนเหี่ยวแห้งอยู่หน้าบ้านเขาอะเราอยากจะจอดนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอาน้ำไปรดให้ตอนนี้แต่เราก็กลัวเขาว่าเราอีกไม่รู้จะทำยังไงแล้วสงสารก็สงสารต้นไม้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่จริงครับจริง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 ครับจริง
อ่านะครับคนรักต้นไม้มากๆมันจะเป็นแบบนี้แหละครับเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะมาเจอกันคุณดิวสอบผ่าน เลยขายให้ได้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เออแล้วก็เลยแสดงว่าก็เป็นอะไรนะเป็นลูกค้าเป็นพ่อค้า มาด้วยกันเรื่อยๆใช่ไหมคุณ
ใช่แล้วเราก็เป็นทีมคือพอสักพอแรกๆอ่ะ
อ่า ครับ
พอผมมาซื้อไม้กับน้องแค่ต้นต้นแรกต้นนั้นแหละ
อ่า
หลังๆก็ว่าคุยกันมา พี่ไม่มีต้นนี้นะคนนี้เขาขายเราก็เข้าไปดูเฮ้ยเอาไหมเอาไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
จนเป็นทีมเดียวกันที่
ครับ
ช่วยกัน
ช่วงช่วง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอนสี ไม่ไม่ใช่ช่วงไม่ใช่ช่วงที่แรงล่าสุดนะครับเป็นช่วงก่อนหน้านี้คือ
อ่าอ่า
แรก
บอนสีมันมันเบาแล้วก็ขึ้นแล้วก็เบาแล้วก็มาขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ อ่า จ้า
ไอ้ช่วงที่ว่าขึ้นช่วงที่เราเข้าไปอ่ะ
ครับ
เรา tag team กัน
อืม
เพราะว่ามันจะต้องไปแย่ง F แย่ง F ไม้เราอ่ะ
อ๋อ
เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเล่นโซเชียลเก่ง
อืม
โทรศัพท์อะแรง
<laughs>
เราจะ tag กันไปเฮ้ยพี่เดี๋ยววันนี้เจ้านี้เขาจะลง
อ่า
ต้นนี้นะเหมือนสมมติว่าอ่ะแอดมินกลุ่มนี้เขามีเจ้าของเพชรอ่าเพชรสุวรรณโชติ
อืม
มัน F ยากมากเดือนนึงเขาจะปล่อยแค่ต้นเดียว
ครับ
เราต้อง tag team หนึ่งสองสามสามคน
โอ้
ใคร F ได้ก็ได้ก็ถือว่าเราได้เหมือนกัน
อ่า
อ่าเราก็อัดเลยได้เราก็เราก็จะเป็นทีมที่
แล้วก็เป็นทีมเดียวกัน
เออเป็นทีมเดียวกันเราค่อนข้างเป็นทีม top top ของประเทศ
โอ้โห
ที่ F F เร็ว
<laughs> ฟันธงอ่า
เรา ใช่ฟันธงเลยครับก็คือเราเทคนิคการ F ของเราคือถ้าอยากได้ไม่ต้องดูราคาถ้าเราดูราคาแล้วตัดสินใจ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้
ลงปั๊บ F เลย
อืม
ไม่ต้องไปสนเราก็ไปดูอีกทีนึงว่าราคาไหนซึ่งเรารู้แล้วแหละว่าราคามันอยู่ประมาณนี้
อ่า
ถ้าพิจารณาราคาคือไม่ได้ไม่ได้ต้นไม้
ไม่ได้แน่นอน
ใช่แล้ว
ต้องเอาไปเปรียบท่งเปรียบเทียบอีก
ใช่ใช่
เห็นเขาปล่อยมารีบให้ไว
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือเป็นก๊วนหรือเป็นทีมเดียวกัน
กวนเลยครับเนี่ย
อ่า เป็นก๊วนเดียวกันในการ
<laughs> ใช่
ด้วยเหตุนี้ก็จึงคุณดิวก็จึงมีต้นบอนสีหลายๆต้นที่หายากในช่วงนั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็ผ่านการแนะนำกันมา
แล้วก็ น้องก็มีด้วยเนาะมาครับนะครับนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วรวบรัดตัดความเลย แสดงว่าคุยกันแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกันแหละ
ครับ
แล้วหลวมตัวยังไงครับ น้องบุญ
ค่ะ
กับคุณดิวยังไงชวนจับมือกันยังไงกับคุณหวิงเนี่ยแล้วก็น้องเน็ตเนี่ยที่อยู่ข้างหลังกล้องเราเนี่ย
ก็
มาทำเนี่ย
ก็อย่างนี้ครับก็คือน้องอ่ะเขาย้ายไม้จากคอนโดอ่ะ
ครับ
ไปเช่าพื้นที่เล็กๆอยู่ที่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วมันไม่เพียงพอ
พูดถึงคอนโดเนี่ยผมว่ามหัศจรรย์มาก
อ่ามันไม่เพียงพอที่จะเก็บไม้ทีนี้ช่วงก่อนปีใหม่ปีนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยน้องเขามาเที่ยวที่ที่อุดร
ครับ อ่า
เออน้องเขาบอกว่าก็มาคุยกันว่าเออเดี๋ยวจะ
ก็มาหามาเที่ยวหาพี่ดิวเนี่ยแหละค่ะ
เออจะปรึกษาว่าจะจะไปเช่าที่ใหม่
ครับ
ขยับไม้หน่อยผมก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะมันก็มันก็ได้แหละเออแต่ว่าคือผมมองว่าเราเราลองมาเราลองมาทำที่อุดรไม้เพราะเราถ้าเราในในเงินที่เราจะเช่าเท่ากันเนี่ยผมว่าในที่นี้มันจะได้ราคาเยอะได้ได้พื้นที่เยอะ
เยอะมาก
แล้วก็จริงๆอ่ะหน้าร้านอ่ะการขายไม้อ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องขายเฉพาะหน้าร้านเราขายออนไลน์เราขายที่ไหนก็ได้เราอยู่ที่ไหนเราก็ขายไม้ได้
อืม
แล้วก็ถ้าเรามาเช่าพื้นที่ตรงนี้ในในใช้เงินเท่านี้เนี่ยเราจะได้หน้าร้านที่มีรถผ่านเยอะ
อ่า
ซึ่งมันจะอาจจะแตกต่างจากจากที่กรุงเทพแล้วก็ผมให้ความหวังน้องเข้าไปว่าจริงๆจริงๆเราสมควรมาหาเช่าที่อ่ะ
อ่า
ที่อยู่เส้นอุดรหนองคายซึ่งเป็นเส้นที่ผมมองว่าถ้าเทียบภาคอีสานทั้งภาคเส้นนี้จะเป็นเส้นหนึ่งที่ดีมากๆเส้นหนึ่งเลยครับ
ตอนนี้ขยายเป็นหกเลนแล้ว
ใช่เป็นหกเลนแล้วก็รถฟงรถไฟก็จะอยู่เนี่ยข้างหลังเราเนี่ยสถานีไอ้ที่รถไฟที่เขาจะทำเนี่ยครับอีกอย่างมันอย่างนี้ครับก็คือถ้าเราได้ที่ดีๆอ่ะเราอย่าคิดว่าเราจะขายเฉพาะต้นไม้
อ่า คุณดิวตอนนี้ อ่า อ่า
เราอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้
อืม
เปิดหน้าร้านอย่างอื่นขายธุรกิจอื่นซึ่งเราอ่ะ เป็นอยู่ในจุดที่รถผ่านเยอะมาก
ครับ
ทั้งคนไทยทั้งคนลาวซึ่งผมมองว่าเอาจริงๆอ่ะมันหายากนะ
อืม
มันหายากที่ที่เราจะได้ที่อย่างนี้แล้วทำเลดีอย่างนี้มันอยู่ที่เราว่าเราจะเราจะเอาอะไรมาขาย
อืม
แล้วอย่าลืมว่าคนที่เข้ามาทางหนองคายอ่ะ
ครับ
เป็นคนเมืองหลวงของประเทศลาวคนเวียงจันทร์เขามีกำลังซื้อสูงกว่าจังหวัดอื่นๆ
ใช่ ครับ
ที่จะเข้ามา
รถที่ขับมานี่ Mercedes-Benz ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
Mustang โอ้ แพงๆทั้งนั้นนะครับ
ใช่แค่เราจับจุดให้ได้ว่าเขาอยากได้อะไรมันอาจจะไม่ใช่ต้นไม้มันอาจจะเป็นอย่างอื่น
อืม อ่า
ซึ่งเรามีหน้าร้านเปิดกว้างมากเราเอาอะไรมาขายก็ได้ครับ
ครับ อ่า ใช่
ใช่
ก็เลยวันนี้จะรบกวนน้องบุตร
ครับ
กับคุณดิว เรารู้แล้วว่าที่มาที่ไปของร้านเนี่ยคือ พยายามหาที่ให้น้องบุตรขาย อ่า ขยับจากหลังคอนโด
ใช่ครับ
แล้วขยับจากพื้นที่เช่าในกรุงเทพ
ใช่
มาให้ได้พื้นที่เช่าใหญ่ขึ้น
ใช่เปิดเปิดประตูบอนสี
บ้าง
หรือเอาต้นสีแดงดี
สีแดง อันนี้คืออะไรครับน้องบุตรครับ
เอานี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
อันนี้เป็นโวคาโนแผงค่ะ
โอ้เหรอ
เขาแผลงมาจากต้น
มันภูเขาไฟเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ เอามาใกล้ๆกันแล้วกัน ชึบชึบอ่า
อันนี้จะเป็นต้นต้นต้น original นะครับ
ใช่
อ่า เป็นแบบนี้
อันนี้อันนี้ผ่าผ่าออกมาแล้วมันจะ
ครับ
มันแผง
อ๋อเหรอ
ต้นนี้ก็ได้ค่ะพี่
ใช่
ไปผ่าโดนส่วนไหนครับคุณดิว
ไม่ดูคือจริงไม้แผงนี้
ตอบยากค่ะ
ถ้าผ่าถ้าผ่าแผงดีๆนี้เอาจริงรวยได้นะครับ
เนาะ โอ
เนี่ย้
โวคาโน
โวคาโนจัดว่าเป็นไม้ต้นหนึ่งที่ครั้งหนึ่งอ่ะราคาสูงมาก
อืม
สูงเท่าเท่าเซเรนด้วยซ้ำไปครับคือต้นอย่างนี้แต่ก่อนก็กี่แสน
อ๋อ
น่าจะมีสองแสนขึ้นค่ะ
สองแสนประมาณสองแสนแล้วซื้อขายกันจริงๆนะครับ
ช่วงแรกที่พีคไทม์
ครับ
อืมเพราะน้องเขาก็ซื้อมาเกือบแสน
จริงป่ะ
<laughs> ใช่แต่น้องเขาเขาหลุดทุนไปแล้วครับ
เออ แม่รู้หรือเปล่า
ไม่ได้บอกค่ะ
<laughs> เออเขาเป็นคนที่ เอฟ วัน ต้นละเป็นแสน
ใช่ใช่เพราะว่าใช่นี่แต่เนี้ยครับผ่าออกมาแล้วก็ค่อยๆทยอยขายเพราะช่วงที่ว่าเงินงอกออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะได้ขายต้นลูกราวสองหมื่นสามหมื่นเงี้ยก็ขายไปสักประมาณสามสี่ต้นมันก็ก็จะได้คืน
ครับ
นะครับ
อยู่ในมือน้องบุตรนี่คือวอลคาโนแผลง
ใช่
แผลงค่ะ
อ่า
แผลง
ที่มันแผลงก็คือไม่เหมือนกับต้นทางด้านซ้ายมือที่คุณดิวถืออยู่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะไม่เหมือน
นะครับก็คือมันมีสีอื่นเหลือบเข้ามาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้หนาวก็จะสีตุ่นๆหน่อย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้แล้วก็ทำให้มันได้มาเป็นแบบ
ใช่ครับตอนนี้ก็มีคนผ่าชายชนชายชนมันมันแดงมันมันอ่าป้ายแดงใช่ไหมครับตอนนี้มีคนผ่าชายชนได้ป้ายเหลือง
อ่า เหรอ
แล้วเขาเอาไปตั้งชื่อใหม่ร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาเอาไปขายเป็นหลักหมื่นแล้วก็มีคนซื้อเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มันแผงออกมา
อืม อืม อืม
อืม
ไม่มีใครมีง่ายๆ
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นวอลคาโนหมดทั้งตู้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ
พนักงานโต
้
อื จริงๆอ่ะวงวงวงการบอนสีอะครับ
อืม
ยังไปได้ดีกว่าไม้ด่างเพราะบอนสีมันมันมีลูกใหม่ๆมาเรื่อยๆครับใช่
เรื่อยๆ อ่า คนรักจริงมีเยอะสำหรับบอนสีเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ พวก
คนที่จ้องจะเก็บไม้
อ่า
ก็มีอีกเยอะ
เหมือนที่เป็นคนเดียวกับน้องหมดเมื่อกี้
จ้องแบบ ใช่ <laughs> ใช่จะจะเก็บ
นี่นะสังเกตอย่างหนึ่ง เขาไม่มีป้าย ว่า
ไม่มีค่ะ
ตรงนี้คือตู้อะไร
ใช่
แต่เดินสามคือตอนนี้เราก็บอกว่าอยากให้มันเป็นบอกไฮไลท์เราหน่อย น้องบุกก็เดินมานี่เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีป้ายครับบอกว่าอันนี้คือเป็นต้นอะไรก็แสดงว่า
จำได้
มันอยู่ในหัวหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ สุดยอดเลย
จำ
ขยับไม้เขารู้หมดทุกต้น
ใช่ครับใช่
ฟังเสียงเหมือน
ใช่ใช่หันหันนี่รู้เลย
อ่า
หันไม้ยังรู้เลย
อ่าเนาะ
ใช่
จริง
จริงจริง
นี่คือหยุบละหนึ่งร้อยอ๋อไม่ใช่
กระถาง
ต้นละ
กระถางละหนึ่งร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ไหมครับคุณดิวว่าเป็นต้นอะไรยังไง
ก็ถามได้ครับ
ทราบค่ะ
อ๋อทุกต้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอามาเอานี้นะผมจะขออนุญาตไม่บอกด้วยว่าผมอะไรต้นอะไร นี่เรามาทดสอบกัน
ค่ะ
อ่านับต้องนับไหมครับเนี่ย
ต้นนี้นางฟ้าค่ะ
ป้าชื่อนางฟ้า
นางฟ้า
ใช่ผ่าจากพรหมพิมานค่ะ
น้องบุตรดูยังไงครับ มาจากพรหมพิมาน
ใช่แต่ว่าเขาไม่ป้าย
ก็คือพรหมพิมานมันมันไม่ป้ายก็จะกลายเป็นนางฟ้าเพราะว่ามีคนผ่าพรหมพิมานแล้วมันไม่ป้ายใช่ไหมครับเขาก็เอาไปจดชื่อเป็นชื่อนางฟ้าแทน
พิมาน
โอ
นี่ค่ะ
เอ่ออ่านี่พรหม
้
ใช่
นี่นี่เอามาเปรียบเทียบกัน
พิมาน ครับ มาเลยผม
นี่นะครับทุกท่านอ่านะครับนี่คือพรหมพิมาน และข้างขวาคือ นางฟ้า มันไม่ป้าย
ใช่
นางฟ้าไม่ป้าย
ใช่
แต่พรหมพิมานป้าย
ใช่ครับ
ก็จะมีความหวานนะ มีความหวานมากกว่าพรหมพิมานอันนี้ก็จะดุดันตามภาษาบอนป้ายหน่อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เอา
แต่ถามว่าต้นนี้เอาไปเลี้ยงสักพักมีโอกาสป้ายไหมมีครับ
นี่
มีอาจจะกลับไปเป็นพรหมพิมานได้แต่อาจจะไม่เยอะ
ครับขอนางฟ้ากลับสวรรค์หน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวทดสอบน้องบุตรอีกทีหนึ่งอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเมืองเกาะเกร็ดค่ะแต่ว่ายังไม่ด่างก็คือเป็นเขียว
ครับ
ใช่
โอ้ร้อยหนึ่งเอง
ใช่ค่ะร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ท่านต้องซื้อนะถ้ายังไม่มีเมืองเกาะเกร็ดนะเมื่อก่อน
คือหนูว่าอยากทำให้เป็นราคาที่คนแถวนี้จับต้องได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้สมควรเป็นเจ้าของแปลงบอนสีเยอะขนาดนี้หลังคอนโดจริงๆ
<laughs>
<laughs> โอ้
สิ่งต้นนี้มันง่ายค่ะพี่
อืม
แล้วไอ้เนี่ย ระบบการออกแบบ ไอ้บ่อ เป็นใครคิดครับคุณดิวครับ
นู่นครับ
เอาเลยน้องเนทเหรอนี่นี่ให้ดูให้ดูคน
<laughs>
คนอยู่เบื้องหลังนะครับที่คุณแฟนบอกว่าให้ทำตู้บอนสีให้หลังคอนโดคือคนนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับน้องเนทนะครับแล้วก็น้องเนทเป็นคนออกแบบแปลงแบบนี้
ก็ก็ดูตามแบบตามความเป็นไปได้
อ๋อที่จะทำได้เนาะ โอ้เยี่ยมเลย
ก็เอามาดัดแปลงกันครับก็
ครับ
แต่ก่อนนะระบบ ระบบบ่อ
ครับ
คือเวลาล้างบ่อมันจะเหนื่อยคือเราต้องตักน้ำเราต้องตักน้ำออกคือถ้ามันมีตะไคร่น้ำเยอะเราต้องตักน้ำออกตอนนี้เราวางท่อเปิดวาล์ว
อ่า อ๋อ
เปิดวาล์วออกเกือบหมดแล้วเราค่อยไล่น้ำออกมันก็จะประหยัดเอว
ประหยัดหลัง
ครับประหยัดหลัง
ประหยัดหลัง
ใช่ครับ ก็จะเอามาดัดแปลงครับ
นี่ขออนุญาตแฟนๆมือเย็นนะครับผมจะถ่ายอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าท่านมาหาน้องบุตรมาหาคุณดิวซื้อ บอนสี
ครับ
ถ้าท่านมีงบน้อยให้ท่านเดินอยู่สองตู้แรก ที่ผมชี้เนี่ยนะครับตรงนี้
ครับ
กับตรงนี้
ครับ
นะครับถ้าท่านเดินมาอีกราคาจะขยับขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ๆเราเดินตามงบนะครับถ้าเรารู้ว่าเรามีงบน้อยเราเดินแค่สองสามตู้พอ
เดินได้หมด
ครับ
ก็คือร้อยสองร้อยสามร้อยไม่เกินไม่เกินสามร้อย
ครับ
ไม่เกินห้าร้อยไม่เกินพันไม่เกินพันห้าไม่เกินสองพันผมจะเราจะวางไว้อย่างนี้บางบางต้นบางต้นที่เราเอามาวางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขายทุกต้นเพราะบางที เขาลูกค้าอยากได้ต้นเล็ก
อืม
แต่ว่าถ้าไปดูต้นแม่เขาอาจจะต้องไปดูตู้ไกลเราก็เลยเอาแม่มาวางกับต้นเล็ก
อ๋ออย่างเช่น
เฮ้ยถ้าจะเอาต้นนี้เฮ้ยต้นเล็กมีนะอ่าประมาณนี้ครับ
อ่าอย่างเช่นตู้นี้คือตู้อะไรครับ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นพรหมพิมานค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีชัยชนด้วยแต่ว่าชัยชนอะหมด โดนโดนลูกค้าซื้อไปหมดแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฉัตรธินกรค่ะ
อ๋อ เหรอขออนุญาตเปิดตรงนี้สอดกล้องเข้าไปที่นึง
ใช่เปิดได้เลยค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วย
เป็นฉัตรธินกร
ใช่ค่ะฉัตรธินกร
นี่นี่นี่ฉัตรธินกรแบบนี้
ใช่ครับอันนี้ต้นโตต้น
อ๋อ
ทีนี้ลูกค้าพอมาเห็นต้นโตว้าว
อืม
ว้าวจัง
ครับ
มีต้นเล็กไหมมี
อ่า
พาไปอีกอ่า
อ๋อขยับพาไป
คือที่นี่เราจะไม่ได้มีแค่ไม้เล็กให้ลูกค้า
ครับ ให้จินตนาการ
ให้ ใช่ให้จินตนาการเรามีต้นโตให้ให้ดูจริงเราไม่ให้ดูรูปนะครับ
อืม
ให้ดูต้นจริง
อ่าดูต้นจริงเลยว่าเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาแล้วท่านมีงบน้อยท่านก็ดู ต้นเล็ก แต่คุณดิวน้องบุตรจะมีต้นแม่หรือต้นที่ต้นใหญ่
ใช่
ให้ดู
ให้ดูไปด้วยพร้อมกันจะไม่เปิดคลิปให้ดู
ใช่ครับ
โดยเด็ดขาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องไปจินตนาการ
ต้นเล็กเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าจะขายต้นเล็กจิ๋วนะครับที่นี่เราก็ไม่ขายนะต้นเล็กจิ๋ว
อ่า ครับ
คืออย่างน้อยมันก็ต้องลูกค้าเอาไปแล้วเลี้ยงรอดอ่ะ
อืม
ครับ
เลี้ยงรอดเห็นทรงเหมือนแม่ชัดเจนถึงจะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ปล่อยให้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ น้องบุตรยืนยันแล้วนะครับว่าหลังคอนโดเลี้ยงได้แน่นอนบอนสี
ได้ได้ได้
เลี้ยงได้ค่ะ
ครับ
หนูว่าได้จากพี่ปอพี่จิรวัตรอะค่ะ
อืม
ในในชุดแรกเลย
ครับ
ก็คือบัวแก้วเกสร
โอ้
ใช่
เป็นต้นทางของการผสมจนได้แก้วเกสรนี่มา
แต่ พี่ปอค่ะพี่ปอเป็นคน เป็นเจ้าของสิทธิ์อะค่ะบัวแก้วเกสรแล้วแกก็ผ่าออกมาในชุดแรกซึ่งหนูว่า
เจ้าของไม้ครับ
อ๋อ
ได้มีดแรก
เหรอ
ใช่
ที่ต้องไปแข่งกันเอฟไหม
อันนั้นไม่ได้แข่งค่ะ
อ๋อแต่ว่าเป็นรู้จักกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ไปจิกไปจิก
แล้วก็ได้มีดแลกมา
ความเด่นมันอยู่ตรงไหนครับสำหรับต้นนี้
ต้นนี้จริงๆเขาเป็นไม้ป้ายค่ะ เป็นด่างป้าย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้อาจจะตุ่นไปหน่อยในช่วงนี้ค่ะ ก็จะเป็นป้ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
น้องบุตรพี่ถามนิดนึงสิน้องบุตรปกติเมื่อก่อนก่อนโควิดทำอาชีพอะไรคะ
เป็นไอทีค่ะ
ดูระบบไอทีของบริษัท
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็โควิดก็เลย ออกมาเลย
ไม่ได้ออกค่ะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ออก
อ๋อแต่ work from home
ใช่ค่ะ ใช่ work from home
อ่าแสดงว่าค่าตัวไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ออฟฟิศ ข้างในนี่คืออะไรครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ฟอร์มไว้อยากให้ลูกค้าเห็นต้นตอนโตค่ะ
อ๋อนี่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 
ก็จะมีพวก อสงไขยค่ะ
อ่าเอาสงขลานี่คือต้นไหนครับ
ศิลานักปราชญ์นี่อสงไขย้
โอ นี่ท่านผู้ชมครับถ้าเราเปิดตู้บอนสี
ก็อสงไขย
ตอนนี้จะ อบอ้าวมากนะเปิดมาเห็นชัดเจนเลยครับนี่
อสงไขย
สงไขย
ใช่
ครับ
ที่น้ำแห้งนี่ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยทิ้งนะคะ แต่ว่าอยากให้เขาไม่หนาวมาก
อ่า อืม
อืม
<laughs> แล้วก็แห้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือน้ำเยอะครับพอตอนกลางคืนนะอากาศหนาวแล้วน้ำมันจะเย็นพอ
น้องจะหนาว
อืม
น้ำเย็นมันจะไปกระทบกับระบบรากที่เขาจะเดิน
ใช่
อืม
ก็เลยพยายามทำน้ำให้น้อยหรือว่าแห้ง
ใช่ อันเนี้ยจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าหนาวค่ะ
ให้มาแฉะ
อืม
ใช่ เพราะว่า หน้าหนาวอ่ะ อากาศจะเย็น ถ้าเกิดว่า คือบอนสีเขาชอบร้อนชื้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำสูงมากมันก็จะเย็นกับเขาเกินไปค่ะ
อ่า
ๆอืม
หน้าหนาวก็อาจจะใส่น้ำน้อยหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะหน้าหนาว
ใช่
ใส่น้ำน้อยหน่อยหนึ่งถ้าเลี้ยง
ใช่ใช่
ใส่น้ำ
ในตู้
ใช่ถ้าคนที่ฟังอยู่อ่ะ
น้อย
ครับ
เขาคือถ้าเกิดเราไปดูให้กลับไปดูไม้ของตัวเองว่าไม้ของตัวเองที่มันยุบไปเนี่ย ไปดูก่อนว่า ยุบเพราะว่าคุณแช่น้ำสูงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณรองน้ำสูงอ่ะมันมันก็อาจจะยุบจากการที่คุณรองน้ำสูงไม่ได้ยุบเพราะว่าอากาศหนาว
มันก็จะเย็น
อืม
ให้เอาน้ำมาออกให้เหลือติดก้นกระถางก็พอแล้วครับ
หนึ่งเซนคุณดิวเคยบอกว่าเอา
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แค่นั้นพอแล้วไม่ต้อง
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่หรือว่าถ้าดูว่าดินแฉะก็ให้รีบเปลี่ยนดินเลยถ้าไม่งั้นหัวมันจะเริ่มเน่าละ
เกินนั้น อืม
ครับ
มันจะพาหัวเน่าไปด้วย
ใช่ใช่
อ่านะครับนี่ได้เคล็ดลับอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
แค่ไอ้น้ำเกาะขอบตู้ประมาณเนี้ยข้างล่างไม่มีน้ำยังได้เลยนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะควบลงไปเอง
อ่า
ครับ
ทำให้สภาพแวดล้อมมันเหมาะอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
นี่อันนี้บอนมีหน้าแข้ง
อันนี้ไม่แน่ใจชื่อลูกไม้ค่ะ
นี่เป็นลูกไม้นะครับไม่มีชื่อ
อ๋อเป็นลูกไม้มีหน้าแข้งด้วยนะ
ใช่ใช่
ไม้
โอ้โหสีสัน
เนี่ยอย่างลูกค้ามาก็จะชอบโทนชมพูชมพูก็จะมีต้นใหญ่ให้ดูค่ะ
ครับ
ชมพูทวีป
ใช่ชมพูทวีปใช่ครับ
ใช่ ไอ้ที่เป็น สีเปื้อนๆหน่อยก็คือเรา ฉีดกันแมลงค่ะ ก็เลยจะเป็นสีแบบประมาณนี้
อืม ครับ น้องบุตรเอ่อคนที่มาซื้อบอนสีย่านเนี้ย เราได้ปล่อยขายไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นใคร
จริงๆอ่ะมีถ้าหนักไปทางส่วนใหญ่จะเป็นพี่เป็นแม่ค้าที่เขารับไปไลฟ์ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อแสดงว่าตลาดบอนสีมันไปได้อยู่เขาก็รู้แหล่งแหละเขาเข้ามาอ่า
ไปได้ใช่ค่ะ เพราะเพราะทางฝั่งเขาคือไม้ไม่พอที่จะไลฟ์เพราะว่าช่วงนี้หนาวกันหมดก็จะโตไม่ทัน
ครับ
ใครได้จำนวนไปก็ได้ไปขายอะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้ อ่าแสดงว่าแค่ส่งแม่ค้านี่ก็
อืม
ไม่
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 พอ
พอแล้ว
พอใช่จริงครับ
จริงๆอะหนูว่าไลฟ์ด้วยแต่ตอนนี้ก็ต้องหยุดไลฟ์ไปเพราะว่าไม้มันไม่ได้ขนาด
อืม
ที่ที่เราอยากจะไลฟ์
อืม
ครับ
ขายอะค่ะ
อืม
โอ้โหน้องบุตรไลฟ์ผ่าน TikTok ผ่านเฟซ
เฟซค่ะในกลุ่มแลบอลใช่แล
ครับ ในกลุ่ม แล้วถ้ามี มีเฟซที่คนไปติดต่อสอบถามได้ไหมครับ
เอาเฟซมาเอาเฟซบุ๊กของน้องบุตรมา
อ๋อได้ค่ะเป็นเฟซไอ้บ้าบุตรค่ะ
ไอ้บ้าบุตร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้
ว้าว
เป็นเฟซไอ้บ้าบุตรค่ะ
โอ้ยตายตายตาย
จริงๆอ่ะคนทับคนเล่นบอนสีถ้าเจอเฟซเนี่ยเขาก็จะรู้จักละ
อัน
จริงๆน้องเขาก็เป็นคนผู้หญิงผมพูดแทนนะน้องเขา
ไม่
อืม
ก็เป็นคนดังในบอนสี
อ่า
คนหนึ่งครับ
ไม่ดังไม่ดัง
เป็นไอดอลทางนี้เลยแหละ
ใช่ใช่เป็นกรรมการตัดสินบอนสีด้วย
ว้าว โอ้
คนนี้ครับเข้าไปติดตามได้
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
เลยครับ
เดี๋ยวผมไปแปะไว้ด้วยนะ
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะน้องบุตรที่มีงานที่
ระดับกรรมการเลยนะ
สี่กุมภาค่ะ
วันที่สี่กุมภาจะมีงานประกวดบอนสีที่โคราชน้องก็เป็นหนึ่งในกรรมการ
ใช่
โอเค
เดอะมอลล์โคราช
กรรมการตัดสินบอนสีที่เดอะมอลล์โคราช
อ่า
อันนี้ก็คืออันนี้ที่เป็นกรรมการรอบล่าสุด
ครับ
อ่าก็ เป็นมุมมองของการตัดสินบอนสีเขาพยายามที่จะ
ครับ
เอาคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่ามามาแมทกันเพราะคนรุ่นเก่าก็จะมองแค่ทรงใบพุ่มสวยจัดทรงสวยแต่คนรุ่นใหม่เขาจะมองเรื่องของความแตกต่างของโทนสีที่ออกมาใหม่ๆเขาจะมุมมองที่ต่างกันครับ
อืม อ่า ดูเรื่องมูลค่าของตลาดด้วย
ใช่ใช่จะไม่ได้มองแค่คืออย่างไม้เก่าๆอะครับ
ครับ
มันจะประกวดครั้งใดก็ชนะทุกทีเพราะอะไรเพราะว่าไม้เก่าๆอ่ะคือเขาผสมออกมาแล้วมันมันมันแข็งแรง
อืม นิ่งแล้ว อ่า
ไม้มันแข็งแรงแล้วจัดพุ่มแล้วจัดพุ่มแล้วใบมันดอก ไม่ค่อยทิ้งใบแต่ไม้ใหม่ๆอ่ะ
อ่า ครับ
การที่ผสมไขว้กันหลายๆเหมือนกับเวลาเราเอาไก่ที่เป็นเป็น
อืม
ลูกมาผสมกันนะมันก็จะเกิดยีนด้อยแต่มันมีความสวยอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งมันอาจจะไม่เข้าตากรรมการรุ่นเก่า
อ่า อ่า ครับ
แต่มันกลายเป็นว่ามีมูลค่าการตลาดสูง
อืม
เอ่อก็เลยต้องเอาคนรุ่นใหม่ไปดูด้วย
โอ้ใหญ่จริงเลยโอ้
แต่ว่าเข้ามาแถวเนี้ยเป็นแถวที่ไม่ขายทั้งแถว
อ๋อเหรอ
เป็นเป็นแถวที่ อ่าหนึ่งก็คือเก็บไว้ทำแม่พันธุ์แต่ส่วนใหญ่ตู้นี้ของผมก็คือเก็บไว้เอาดอกครับ
อ๋อไหนดูหน่อยหน่อย
ก็คือจะไว้เอาดอก
อ๋อนี่
อ่าก็บางต้นก็มีดอกก็ก็เอาออกไป
โอ้ใหญ่โตมากนะ โอ้โห
ใช่
สูงมากนะคุณเดียวตรงนี้
ใช่ครับสูง
เอาอันนี้ออกยัง
ขนาดว่าได้แดดดีก็ยังสูงเพราะว่าไม้ไม้หัวใหญ่
มี เห็นไกลๆมีพระนครอยู่ข้างในด้วย
เอาออกยังหัวยัง
ใช่ครับใช่
เหล่านี้ก็ยังไปได้ดีใช่ไหมครับคุณดิว
คือผมว่าบอนสีนี่ทำ
สวยอ่ะ
ไม่ คือทำทำมาทำปกติเนี่ยก็ขายได้ตลอด ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ ทำออกมาแล้วขายอย่าไปอย่าไปแบบตามกระแสแต่ว่าไม่รู้
แต่เราเราเรายังไม่เปิดออกนะ
แต่ตู้นี้ก็เป็นไม้เล็กของผมเหมือนกันแต่ตู้นี้น่าน่าจะไม่ชนะ
ครับ <laughs> ประเมินแล้ว ชื่ออะไรนะ
จริงๆอะอยู่นอกตู้นะคะพี่แต่หนูว่าเอามาใส่เขาสวยนอกตู้ก็สวย
อ๋อ
จัดบ้านได้
เนี่ยนี่ดูครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ศิลาเพชร
ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชร
ไม้พอมันหัวโตๆสีมันจะแบบ เนี่ยกลายเป็นไม้ใบบางแล้วสวยมากเลยอ่ะ
เออดูดิ
สวยมาก
อันนี้จะเป็นแผลงชมพูค่ะ
ใช่ใช่
อืม
คือจริงๆในในนี้มีหลายหัวก็คือเอามาทำเป็นฟอร์มกอไว้
ครับ อืม
สนองนี้ค่ะ
อืม น้องบุตรในอนาคตพอจะ ทำเป็นดัชนีได้ไหม
ยังไง
ว่าถ่ายรูปหนึ่งใบเนี่ยแล้วเราเรียกมันว่าอะไร
อืม
จะได้เป็นความรู้ให้คนอื่น ไว้อ้างอิงอะครับว่า ถ้าอันเนี้ยคือศิลาเพชรเนี่ยมันต้องดูจากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่
อืมใช่จริงๆจริงๆมีการพูดเรื่องพวกนี้กันในบอลสีผมว่าเราสามสี่ปีละ
ครับ เห็นผมเห็น ทุกท่านเนาะ ก็ เต็มอิ่มมากๆนะครับสำหรับการรับชมเรื่องบอนสีนะ จริงๆแล้วอยากจะถ่ายท่านดูทุกตู้แหละ แต่เพื่อให้ท่านเกิดอรรถรส ในการมารับชมเรื่องของบอนสีนะอย่างแรกเลย ก็เหมือนเดิมครับไปที่ Facebook เค เค Wing My Garden อันนั้นเจออยู่แล้วบอนสีหลักสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็เจอคุณหมิงเจอคุณดิวในนั้นนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าก็สุดแล้วแต่นะครับ ท่านอยากรู้จักบอนสี แนะนำให้ไปเจอไอ้บ้าบุตร นี่นะครับน้องบุตรตรงนี้นะ อ่าไอ้บ้าบุตรเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นอ่าตัว Facebook มาให้เนาะก็ไปกดเป็นเพื่อนกันก็ได้เนาะนะครับและที่สำคัญก็คือว่าชวนมาเถอะครับ มาที่นี่แหละแล้วผมเอ่อวันนี้สำหรับผมนะมหัศจรรย์ใจมากๆเพราะว่าตอนที่ยกหูโทรศัพท์คุยกับคุณหวิงเราไม่ได้คุยกันว่าเราจะมาเจอน้องบุตรกับน้องเน็ต แต่พอมาเจอเนาะโอ้โหเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่วงการต้นไม้โดยเฉพาะบอนสีเรามีหน้าใหม่ใสๆแบบนี้นะครับที่มีความรู้แล้วก็เป็นถึงระดับกรรมการในการตัดสินมันจะช่วยยกระดับ เรื่องของต้นไม้ต้นไร่ที่ดูเรื่องความสวยงามเนาะแล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมแวะมาตรงนี้ก็คือร้าน ไม้ด่าง บอนสี ที่เส้นนี้นะครับทางไป นาข่าหรืออยู่ใกล้ๆเทศบาลตำบลนาข่านะมาจากอุดรไปหนองคายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร ของ เค เค Wing แล้วก็น้องบุตรไปด้วยเนาะแล้วก็ติดต่อถามหากันหาไม่ยากครับมาเถอะ Okay.
จะหมดแล้วครับเนี่ย เหลือสัก
โอ้นี่ใช้จริงใช้จริง
เหลืออีกสักทีหนึ่งก็หมดละ
อ๋อนี่นี่ ใช้จริงนะครับ โอ้เดี๋ยวผมต้องให้แอปพลิเคชันส่งมาให้คุณดิวเยอะๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวพวก
นี่นะครับ ครับ
เอามาไล่พวกนี้ครับ
อันนี้ก็คือ
ไรแดง
บูเวรินและก็เมทาซานนะครับใช้จัดการเรื่องเพลี้ยอันนี้ใช้จริงนะนะครับ
ใช่
แล้วก็มีไลนิ่งฆ่าหนอนแล้วก็นี่ที่สำคัญครับคุณดิววันนี้ก็คือไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาอันนี้โฆษณาก่อน
อืม
โฆษณาเลยนะครับทุกท่านครับ ก็ เราเลี้ยงไม้อยู่ใกล้ตัวเราเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวภัณฑ์ปกติไตรโคเดอร์มามีอยู่ในดินอยู่ในอากาศเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่มันมีน้อยเราก็ใช้
ครับ
ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็คุณหมิงไม่ต้องฉีดพ่นเองใช้คุณดิวในการฉีดพ่นครับ
<laughs>
โอเคฝากมอบไว้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ รักมือเย็นสตูดิโอนะครับรักแอปพลิเคชันด้วยนะครับสวัสดีครับ